สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้สภาพ1ใน100เลยนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น VIOS ปี 2009 นะครับ สีขาวนะครับ สภาพสีเรียบร้อยเลยนะครับ 100%เลย ยางดอกลึกๆเลยนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับ แค่แสนต้นๆนะครับ ดอกยางลึกๆนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ ใครอยากเป็นเจ้าของรีบเลยนะครับ รถสวยนะครับ สภาพแบบนี้หายากนะครับ เอาไปใช้งานนี่คุ้มมากเลยนะครับผม สภาพนี้ สวยมากครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของรีบเลยนะครับ ภายในสวยกริบเลยนะครับ สวยมากนะครับ ภายใน นี่ครับ ภายในสวยมากครับ ไม่แค่140,000นะครับ นี่ นะครับ พวงมาลัยไหมครับ ไม่มีลอกเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ดูสภาพห้องเครื่องนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ สวยมากนะครับ ใครได้ไปใช้นี่คุ้มมากเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ 129,000 บาท ผมพูดผิดครับ ราคา 120,000 ครับ 9,000 ไม่มีครับ 120,000 พอครับ สวยครับ ขายถูกๆไปเลยนะครับ 120,000 ครับ รถสวยมาก ใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ 0873210872 รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ฟังเสียงเครื่องหน่อยครับผม นี่ครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ย้ำราคาอีกทีนะครับ 120,000 บาทครับ โอเคครับ สวัสดีครับ